ยังไงดี
อืม
แต่แปลว่าห้าม What the fuck?
ก็ ขณะนี้นะคะเป็นบรรยากาศนะคะข้างหน้า เอ่อสภ.คลองห้านะคะที่วันนี้นะคะไบร์ทชินวัตรนะคะและกลุ่ม เอ่อ มันจะไม่ได้ยินไงแล้วก็ใช้ไมค์และกลุ่มเอ่อที่ไปทำกิจกรรมเรียกร้องเรื่องวัคซีนนะคะเอ่อเรียกร้องวัคซีนที่บริเวณหน้ากระทรวงสาธารณสุขและถูกจับกุมตัวนะคะมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นนะคะและถูกจับกุมตัวนะคะโดยไบร์ทชินวัตรนะคะได้ถูกตำรวจนำใส่รถคุมขังนะคะรถคุมขังลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถอยให้ผู้ชมเห็นกันมืดหน่อยนะคะทุกคนตรงนี้มืดมากแล้วก็ถูกนำตัวนะคะมาที่สภ.คลองห้าขณะนี้กำลัง เอ่อทำการตำรวจกำลังทำการสืบสวนสอบสวนไบร์ทนะคะอยู่ที่ชั้นสามของบริเวณสสภ.คลองห้านะคะ ซึ่งขณะนี้นี่ก็ เอ่อมี พวกเรานะคะก็ได้มานั่งฟังผลว่าพี่ไบร์ทเนี่ยจะเอ่อถูกปล่อยตัวอย่างไรเมื่อไรและถูกดำเนินคดีใดบ้างซึ่งขณะนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบเลยเพราะว่าข้างบนก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรลงมานะคะ แล้วก็ ขณะนี้ตำรวจก็ไม่ได้มีการตรึงกำลังอะไรนะคะเมื่อกี้เป็นแค่เวรปกตินะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนคุณ ม่อนนะคะหม่อนคุณหม่อนที่โดนควบคุมตัวอีกคนนึงเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะขณะเกิดการปะทะกันนะคะทำให้ตอนนี้คุณหม่อนกำลังถูกเอ่อคุณ เอ่อไปนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล กันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณบรรยากาศบริเวณหน้าสภ.คลองหลวงนะคะ ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแล้วก็มืดมากนะคะ ไม่มีมวลชน มานะคะ ก็ เรายังไม่รู้นะคะว่าคุณไบร์ทเนี่ยได้รับ เอ่อแจ้งเขาเรียกว่าจับกุมตัวในข้อหาอะไรแล้วก็แบบไม่มีการจากคลิปวิดีโอที่เราเห็นเนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะมีการจับกุมตัวคุณไบร์ทขณะที่เผลอนะคะโดยที่ไม่มีการแสดงตัวไม่มีการแสดงข้อหาใดๆมาก่อนนะคะ
อืม แล้วก็ไม่แต่งเครื่องแบบ ไม่ใส่ชุดเครื่องแบบคุณตำรวจ
ใช่แล้วก็ไม่ใส่ชุดเครื่องแบบมาจับตัวเป็นเหมือนแบบใส่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบอะค่ะชุดลำลองมาจับกุมตัวเลยทำให้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นเนาะ
จริง ๆ แล้วถ้าเราเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยก็อาจจะ อาจจะต้อง อ่า ป้องกันตัว เพราะว่าเรา เราไม่ทราบจริง
ใช่
ๆ ว่า
ใช่ว่าว่าคนที่มาจับมาเราคือใครนะคะ
คนที่เข้ามาจับเนี่ยเป็นใคร ใช่ครับ
อยู่ดีๆก็เป็นแบบเหมือนชาย
มาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ใช่มาอ้างตัวเป็นตำรวจแบบหัวเกรียนมาจับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าใช่จริงหรือเปล่าหรือว่าจะมาอุ้มเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเรามีสิทธิ์ในการป้องกันตัวนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยหนึ่งเลยไม่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสองก็คือจับกุมซึ่งหน้าโดยที่ไม่มีการแจ้งข้อหาใดๆเลยนะคะ
เปล่า หรือเป็นใคร ใช่ ใช่ ตอนนี้มวลชนกลุ่มเดียวที่เจอนะครับ เป็นมวลชนจากอ่ากลุ่มของพี่ที่ที่ที่นนท์นะครับ
อ่า
ที่ทำกลุ่มเคลื่อนไหวที่นนท์สองสามคน
ค่ะ
แล้วก็มีพวกเราที่ที่มาให้กำลังให้มารอฟังอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่นะคะ
ซึ่งก็คิดว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้ก็มีเมื่อสักครู่ก็มีตำรวจ มีพี่ตำรวจเข้ามา แล้วก็แจ้งว่าอ่ามีเคอร์ฟิวให้เดินทางกลับ
ใช่
ขอความร่วมมือ
อ่าขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมือ
โอเค
เท่ากับห้าม
<chuckles>
<laughs> ก็ ทำไมมาที่นี่นั่นสิคะโดนจับที่ไม่แน่ใจที่น่าน่าจะแถวๆหน้ากระทรวงสาธารณสุข
ที่เมืองเอ่อ
เออที่ก็ที่แถว
เอ่อสภ.เมืองนนท์จับไปก่อนแล้วก็
สภเมืองนนท์ใช่ไหม
ส่งมาที่นี่
ใช่ซึ่งก็ไม่แน่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมาสอบสวนที่สภของห้าเลยนะคะก็คืออยู่เลยเอ้ยอยู่ปทุมธานีใช่ไหม
ของห้า ใช่ไกลมามาก
ใช่ไกลมากๆเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ทนายทนายความที่อยู่กับพี่ใบนะครับ ก็แจ้งว่าอ่า ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจจากอ่า อ่าสภ.เมืองนนท์เนี่ยยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นว่ามีใครเดินทางมา
ใช่ตั้งแต่เราคือเราอะมาสักพักแล้วนะคะณตรงจุดนี้นะคะแต่ว่าก็สังเกตได้ว่ายังไม่มีตำรวจท่านใดเดินทางมาเพราะว่าตอนเรามาถึงเนี่ยก็ได้รับรายงานว่าพี่ไบร์ทถูกนำตัวขึ้นไปสอบสวนแล้วนะคะเราก็ยังไม่ได้เอ่อเห็นพี่ไบร์ทนะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนเนาะ
ใช่ครับ อืมครับ
เห็นสอบสวนกันอยู่ ก็ ยุงค่อนข้างเยอะนะคะแถวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่า ไม่ค่อยมีหมู่บ้านอะไรเท่าไหร่เนาะ
ใช่ใช่เงียบมากเลย
เงียบเงียบมากนะคะแถมว่าเคอร์ฟิวอีกนะคะแล้วตำรวจก็
ไม่มีคน
ก็พยายามบอกให้เรากลับไปนะคะแต่ว่าเราก็ ก็พี่ไบร์ทก็ยังอยู่ข้างในนั้นนะคะ
เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าอ่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้บังสสมมุติว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้บังคับให้กลับ แล้วก็เรายังอยู่ต่อ ถ้ามีอ่าความเคลื่อนไหวใดๆเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะแจ้งไปในไลฟ์ของเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะรอติดตามข่าวอยู่ตรงนี้นะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่ไบร์ทโดนจับตัวมาในข้อหาอะไรนะคะเพราะว่า
โดน โดนอะไรเหรอ โดนอะไรมา ครับโดนอะไรมาครับ
ก็
ไม่ไม่ได้โดนครับ แต่ว่ามีเอ่อพวกของ
มีพี่ที่โดนจับอะครับพี่จับ
เพื่อนผมเนี่ย
ใช่
จับม็อบที่หน้ากระทรวง
ที่
อ๋อ
พี่ไบร์ท
เออเห็นอยู่
เขาเอาเขาเอามานี่ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ก็ก็ก็อยู่นี่มั้ง
อ๋อ
อืม
พี่มาจากไอ้ของอ๋อเป็นสภ.คลองห้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อ
ไอ้สภ.เมืองนนท์นี่มาหรือยังครับพี่
มีตำรวจสภเมือง
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ
นนท์มาไหม
นี่เนี่ย
อ๋อ
รถรถคันนี้
อันนี้คือรถขังที่เอามาใช่ไหมคะพี่
นั่นแหละก็เมืองนนท์แหละก็มาจากเมืองนนท์แหละ
อ๋อ
ไม่ไม่แน่ใจว่าใช่ชุดสืบสวนหรือเปล่า
เออชุดสืบของของ
ต้องสืบก็ต้องมาด้วยดิต้องมา
เห็นทนายบอกว่ายังไม่มานะครับพี่เหมือนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจจากใช่ครับจากเมืองนนท์อยู่
เหรอ มันต้องมาคือสืบเพราะว่ามันเขตพื้นที่ของเขาก็ต้องมาอยู่แล้ว
แล้วทำไมเขาส่งมานี่อ่ะพี่
มันก็ยังไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้
นั่นสิ
พี่ก็พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมว่าเขาส่งมาทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะเพราะผมไม่ใช่
เห็นตอนแรกเหมือนเหมือนมีข่าวว่าจะพามาตชดแล้วก็ตอน
ไม่ใช่หน้าเดียว ตชดเขาปิดถึง
ตอนหลังก็มานี่
มันปิดถึงปิดอยู่
ครับ
ไม่ได้เขาส่งเข้าไปไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกันว่า
อ๋อ
ทำไมมานี่เหมือนกัน
แล้วก็มี
ก็ยังงงกันอยู่เนี่ย
ครับ <chuckles>
เราจะให้นนท์ปากเกร็ดจัดการ
เออ จริงๆแล้วตำรวจมีอำนาจในในพื้นที่ที่รับผิดชอบเท่านั้น ถ้าจะจับมา
เขาจับว่าต้องพื้นที่เขาไหน
ใช่ แต่มันไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมพี่
แล้วมาส่งอะไรที่นี่งงไม่เข้าใจ
แต่เขาส่งมาทำไมล่ะ
แล้วทำไมไม่ไปในพื้นที่พื้นที่มันอยู่ในพื้นที่ของ
นี่เขาอันนี้ของปทุม
นนทบุรีไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมต้องเอามาถึงปทุมธานีเป็นข้ามจังหวัดเลยนะคะ
สภเมืองนนท์
ยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยนะนั่นก็ต้องเริ่มไปต้องคุยกับผู้กำกับ
อ๋อผู้กำกับอยู่ไหนคะคุยได้ไหมคะ
นี่เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นไปแล้ว
เพราะนี่มันก็ดึกแล้วหรือพี่แบบพวกพี่จะมีใบเอกสารสักเล็กๆน้อยๆให้หนูได้ไหมเผื่อหนูจะได้แบบอาจจะเลทเวลาสักนิดนึงพวกหนูอุตส่าห์ซื้อน้ำซื้อข้าวมาขอพาที่กินข้าวกินน้ำสักนิดนึงหนูเดินทางมาไกลนะ
ที่ที่ไหน
หนูเดินทางมาแต่ลาดพร้าวเลยค่ะหนูเป็นห่วงเพื่อนมากหนูกำลังนั่งหนูกำลังจะสั่งข้าวกินเลยพี่แบบหนูเหนื่อยมาก
นี่คุยนะกลับ กลับเลยนะ ขอขอ คุยคุยกับผู้กำกับ
ก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะ ว่าทำไมพี่ไบร์ทเนี่ยถึงถูกนำตัวมาที่สภ.คลองห้านะคะ พอสอบถามกับตำรวจตำรวจก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ต้องถามผู้กำกับนะคะอ้าวก็ไม่มีใครรู้กันนะคะ งานนี้ งงๆกันทั้งนั้นนะคะ นี่นะคะ มีพี่ฟ้ามาด้วยนะคะ
พี่ฟ้าพรหมศร
พี่ฟ้าพรหมสอนมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
เขาหายไปไหนแล้ววะ
พ่วงกับอยู่ที่รถ
เออ ไปถามเขา <laughs> ไปไปถามทำไมถึงเอามาที่นี่อะพี่
พี่อยากรู้เหมือนกัน
ป่ะป่ะ
เขาเคารพคนนั้นคนนั้นก็ได้
ป่ะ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 
ผู้กำกับตรงไหนนะคะ
นี่ไง เนี่ยยืนอยู่เนี่ยเมื่อกี้ เนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยอ้อมอ่ะ
อ้าว
อ้าว กลับแล้ว
อ้าว กลับแล้ว
อ๋อผู้กำกับกลับแล้ว ผู้กำกับกลับแล้ว
<laughs> ผู้กำกับกลับแล้ว
ผู้กำกับกลับแล้ว
พี่กลับแล้วเหรอ
ทำไม
หนู
สอบถามหนูสักนิดนึงไม่ได้เลย
หนูยังไม่ได้คำตอบเลยอ่ะคือไงอ่ะประชาประชาชนก็ต้องไม่รู้เรื่องอย่างนี้เหรอ
หนูต้องการจะตอบ เออหนูขอถามอะไรสักนิดได้ไหมคะ
พี่คะ
เอ่อทำไมต้องจับจากพื้นที่นนทบุรีมาปทุมธานีอะคะ
วันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเดี๋ยวผมไปธุระแป๊บนึง
อ๋อ
ผู้กำกับอยู่ในรถป่ะพี่ขอคุยด้วยหน่อยดิ
เอา เออพี่หนูอยากคุยด้วย
ขอคุยเอ้า
อ้าว
เอาไปแล้ว
ผู้กำกับกลับแล้ว
ผู้กำกับไม่สนใจ
ไม่รู้อะไรเลย
ตำรวจรับใช้ประชาชนแต่ว่าขึ้นรถไปแล้ว
รับใช้มากๆ ไปแล้ว
เหมือนที่บอกอะค่ะ
ไป
วัดล็อกดาวน์จริงๆไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะขอความร่วมมือที่แปลว่าห้าม
<laughs> พอคำแล้ว ห้าม เมื่อกี้ยังไล่เรากลับอยู่เลย
เอองงมากคืออะไร
ไม่มีใครรู้เรื่องนะคะตรงนี้
โอ้เขาทำเป็นไม่ได้ยินเลยอ่ะ
โอ้โห ไปแล้วไม่สนใจ หนีเข้ารถไปแล้ว
ใจร้าย
จะจะคุยกับเราสักนิดได้ไหมสักคนได้ไหมขอร้อง
เออ
อยากรู้
คือมานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไมมานี่วะอะไรเงี้ย
พื้นที่จากจังหวัดนนทบุรีมาปทุมธานีไกลมากนะคะ
ไม่เข้าใจ
สภ.เมืองนนท์ไร้ความรับผิดชอบเหรอคะถึงให้สภ.ปทุมจัดการ
<laughs> สภ.เมืองนนท์ปิดปิดอะไร
โควิดเหรอคะ
เออ
น่าจะเป็นโควิดกันทั้งสภ.เลยแย่จัง
เอาไปแล้วนะคะนั่นนะคะผู้กำกับนะคะ
ตรวจด้วยนะคะ
กำลังจะถามคำถามพอดีเลย ก็ ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะ แล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากข้างในออกมาสู่ข้างนอก ที่เรานั่งรออยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่มีตำรวจอยากคุยด้วยกับเรา
อืมตำรวจหายหมดแล้ว
พี่ถามอะไรหน่อยได้ไหมครับทำไมเขาถึงเอามาที่คลองห้าครับ ไม่ทราบเหมือนกันไม่มีใครทราบเลยเหรอพี่มีใครทราบไหมครับข้างใน
ไม่ทราบเหมือนกัน มีใครทราบไหมข้างในมีตำรวจของนนท์อยู่ใช่ไหม
มาแล้วใช่ไหมพี่
อ๋ออ๋อพี่เพิ่งมา
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคถามให้หน่อยครับพี่อยากรู้
โอเคค่ะ
พี่ถามอะไรใครได้ไหมไม่ได้เลย
ม่อน
ไม่มีใครรู้เลยเป็นใบ้กันหมดเลยนะคะตอนนี้เอาตะโกนได้ไหมคะดิฉันต้องการอยากรู้ค่ะ
ม่อนก็สำหรับพี่ม่อนนะคะก็ยัง สำหรับเบื้องต้นก็คือได้รับทราบว่าได้ถูกนำตัวไปส่งยังโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าได้รับบาดเจ็บขณะเกิดการปะทะกันนะคะก็ ขณะนี้ก็ยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ
เราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าจะนำตัวมาที่นี่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะ
จะ
พาตัวไปที่ไหน
ใช่ก็คือยังยังไม่ไม่ทราบข่าวเลยนะคะ
เราเราไม่รู้เลย
งงมากเลยนะเหตุการณ์ต่างๆก็คือเกิดขึ้นไวมากเลยนะคะ
ทุกอย่างไวมากค่ะ ต้องปกป้องอนุทินชาญวีรกูลเบอร์นั้นเลยเหรอคะ
<laughs>
เข้าใจค่ะปกป้องอนุทินเหมือนปกป้องซีโนแวคเนาะดี่ค่ะ
ใช ก็คือ
ซีโนแวคเพื่อชาติถกแขนเสื้อเพื่อซีโนแวค
ก็คือวันนี้นะคะ ไบร์ทนะคะแล้วก็ ม่อนแล้วก็กลุ่มเคลื่อนไหวนะคะได้ไปเอ่อเรียกร้องเรื่องวัคซีนที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขนะคะปากทางเข้ากระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เรียกร้องให้นายอนุทินนะคะลงมารับ ทราบข่าวอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็
ผู้กำกับ
แต่ว่าก็ไม่มีใครลงมารับนะคะจนกระทั่ง
อ่านที่อะไร
ตอนเย็นก็เกิดเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นแล้วก็มีการจับกุมตัวนะคะสองคนด้วยกันก็คือไบร์ทชินวัตรนะคะ
รู้แล้ว
แล้วก็ เออคุณ ม่อนนะคะโพลีเทคนิคนะคะแต่ว่าคุณม่อนเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะคะ ก็เลยต้องนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลนะคะส่วนไบร์ทเนี่ยได้ถูกนำตัวมาที่สภ.คลองห้าที่เราอยู่กันณตรงนี้นะคะ ถูกนำตัวขึ้นไปสอบสวนยังชั้นสามแล้วก็ขณะที่เรามาถึงแล้วเนี่ยเราก็ไม่พบใครเลยนะคะก็คือทั้งไบร์ททั้งทนายเนี่ยก็เบียดกันอยู่อยู่กันบนชั้นสามนะคะแล้วก็ ไม่มีข่าวคราวอะไรส่งมาถึงข้างนอกเลยนะคะ
ไม่มีแล้วล่ะแค่นี้แหละอยากให้ดูต้นคลิปเฉยๆอยากปั่น ด่าตั้งนานไม่มา
ใช่ค่ะ แล้วก็คือเหตุเนี่ยเกิดที่ท้องที่ของสภ.นนทบุรีนะคะ แต่ว่าไบร์ทเนี่ยได้ถูกนำตัวมาสอบสวนยังสภ.คลองห้าซึ่งอยู่จังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีความแปลกมากๆเลยเนาะ เพราะปกติเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ หน้าที่เออเขาเรียกว่าหน้าที่รับผิดชอบของตำรวจนะคะก็ต้องเป็น
อืม
ของสภ.เออสภ.หรือสน.ณพื้นที่นั้นๆนะคะ
ท้องที่ใช่
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องนำตัวมายังที่สภ.คลองห้านะคะ เมื่อกี้เราได้สอบถามทางตำรวจที่เราพบเจอที่นี่นะคะ ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้นะคะ แล้วก็พอเราจะไปถามผู้กำกับเนี่ยก็
ขึ้นรถไปเลย
ปรากฏว่าผู้กำกับก็คือขึ้นรถออกไปเลยปิดประตูขึ้นรถออกไปเลย
ปิดประตูออกไปเลย
ไม่ไม่รับไม่รับตอบคำถามเรานะคะ นะเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
อยู่บ้านต้านโควิด
ยุงค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่ นะครับขณะนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่สภ.
ส่วนอันนั้นเป็น
ภูธรคลองห้านะครับก็ล่าสุดนะครับก็ได้เจอพี่ไบร์ทชินวัตรจันทกานะครับทางสถานีแดงแล้วนะครับขณะนี้
เออ
โดยช่วงนี้เป็นช่วงกำลังสอบสวนนะครับเกี่ยวกับคดีต่างๆว่าจะโดนกี่ข้อหาอย่างไร แต่ที่ผมประเมินไว้คร่าวๆเนี่ยห้าข้อหาแน่นอนก็คือจะมีฝ่าฝืนพรกนะครับชัดเจนแล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่แต่จะฟันหักสองซี่แบบผมโดนหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ก็ต้องรอดูว่าสำนวนจะออกมาอย่างไรนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นในส่วนของผิดพรบเครื่องเสียงความสะอาดทั่วไป
เหี้ยเก็บแทนแทนเจ้าหน้าที่เลยเหี้ย มัน
standard ทั่วไปนะครับ เราก็อย่างนี้ครับ เราโดนจนเรารู้แล้วว่าจะประมาณนี้นะครับ โดย ล่าสุดก็กำลังสืบสวนอยู่น่าจะใช้เวลาทั้งคืน แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปรอลุ้นนะครับในชั้นศาลแล้วก็มีการประกันตัวนะครับ ว่าจะเป็นวงเงินเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เพราะแต่ถ้าฝ่าฝืนพรกเนี่ยก็โทษสูงสุดก็คือสองปี
อ่า
สองหมื่นห้าพันนะครับ
หมานะคะ
ก็เป็น standard อยู่แล้วนะครับ
โอ้ใจเย็นๆนะหนูนะ
ต่อไปนี้จะทำอะไรนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือบรรยากาศหน้าสถานีเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูกันสดๆนะครับ
นี่นะคะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่อนข้างมืดนะคะ อย่างที่เรากล่าวไปเร็วมากดูไม่ทัน
ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการสอบสวนอยู่
อ๋อ ค่ะมีใครไม่ทัน
พรุ่งนี้
อะไรไหมคะ เพราะว่าเดี๋ยว
ก็จะติดตามนะครับ ก็มีของฝากไว้สำหรับผมก็คือมีพี่ไบร์ทก็ได้
เดี๋ยวเราก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็จะมา
พูดคุยนิดนึงนะครับเบื้องต้นก็โอเค
ไลฟ์อัปเดตนะคะ เราก็จะอยู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อรอดูว่า
เบื้องต้นมีสองคนนะครับที่โดน
เออพี่ใบเนี่ยจะถูกปล่อยตัวภายในวันนี้เลยไหมหรือว่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วก็รอประกันตัวนะคะ
แต่คิดว่าน่าจะโดนมาก็คงจะเป็นม่อนอาชีวะนะครับตอนนี้ม่อนอาชีวะเนี่ย ที่เข้าอาการก็ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะว่ามีการโดนทำร้ายนะครับ จนหัวแตกเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องจับดู จับตาดูดีๆว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรของม่อนอาชีวะว่าจะจับ ผู้ต้องหาได้หรือไม่นะครับทั้งๆที่คลิปจริงๆก็น่าจะหาไม่ยากแต่ก็ยังหาอยู่
ก็ เดี๋ยวเราก็ขอ
นะครับ ว่าใครเป็นคนทำร้าย
พักไลฟ์ ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
นะครับก็ขอขอบคุณทีมสพนะครับ
เพราะว่า เดี๋ยว
ก็ ที่มาสอบ
เดี๋ยวมีอะไร
ดูแล
เออ
เพราะว่าเป็นคนที่อยู่ใกล้พื้นที่
เดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหรือมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็จะมา
ช่วยเหลือกันช่วยกัน เพื่ออย่างน้อยให้คนของท้องที่ของเราได้รู้สึกว่า
อัปเดตให้ผู้ชม เอ่อดูผู้ชมทราบนะคะทางเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์นี้เลยนะคะก็ติดตามกันได้นะคะคืนนี้ก็ รอติดตามกันได้นะคะข่าวนะคะการจับกุมตัวการเรียกร้องเอ่อผู้ชุมนุมการเรียกร้องวัคซีนภายในวันนี้นะคะก็ประมาณเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันค่ะบ๊ายบาย